ช่วงนี้นี่เข้าใกล้ฤดูฝนแล้วนะคะเป็นประจำเตือนกันทุกปีเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดป่าที่มีพิษนะคะอย่าเก็บมาทำการบริโภคโดยเด็ดขาดแต่ว่าล่าสุดค่ะเกิดเหตุคนงานป่าไม้จังหวัดน่านนะคะรับประทานเห็ดพิษเข้าไปนะคะขณะนี้อาการก็ยังคงน่าเป็นห่วงโดยพบว่ามีอาการตับอักเสบรุนแรงขณะที่แพทย์เองค่ะก็เตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือให้เพิ่มความระมัดระวังในการนำเห็ดป่ามารับประทานด้วยค่ะโดยนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านนะคะก็พูดถึงอาการของคนไข้ที่รับประทานเห็ดพิษเข้าไปซึ่งถูกส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลน่านว่าผู้ป่วยที่รับประทานเห็ดทั้งหมดอาการยังคงน่าเป็นห่วงเพราะว่าพิษเห็ดนั้นไปทำลายตับรุนแรงโดยรายงานจากสาธารณสุขอำเภอแม่จริมว่ามีชาวบ้านบ้านสว่างตำบลหนองแดงอำเภอแม่จริมแปดรายค่ะรับประทานเห็ดพิษหลังจากที่กลุ่มผู้ป่วยไปเป็นรายงานให้กับกรมป่าไม้กลางแนวป่าชายแดนนะคะแล้วก็เดินทางกลับแล้วก็ขณะที่เดินทางกลับเนี่ยแวะเก็บเห็ดข้างทางมาเพื่อทำอาหารกินกันในตอนเที่ยงเริ่มรับประทานกันไปหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมงแรงงานแปดรายนี้มีอาการเป็นไข้ปวดท้องอาเจียนมากกว่าสิบครั้งถ่ายเหลวเป็นน้ำไม่มีมูกเลือดมีอาการหนักอยู่สามรายด้วยนะคะจากจำนวนแปดรายส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลน่านแล้วก็ยังถูกส่งต่อมาที่โรงพยาบาลแม่จริมเพิ่มอีกสี่รายซึ่งทั้งหมดแปดคนนั้นอาการก็น่าเป็นห่วงค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนายแพทย์พงเทพยังบอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้ขอเตือนไปยังพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดน่านที่มีเห็ดพิษอย่างเห็ดม่งกงที่มีทั้งตีนตันและก็ตีนกลวงซึ่งยากต่อการสังเกตลักษณะของเห็ดนะคะจึงควรพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนำเห็ดเหล่านี้มาประกอบเป็นอาหารแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือการรับประทานร่วมกันกับสุราจะเป็นการเสริมพิษของเห็ดให้รุนแรงมากขึ้นไปอีกจึงขอให้ละเว้นเรื่องนี้โดยเด็ดขาดค่ะ